โอ้โหครับ มาต่อครับแล้วจังหวะนี้ ยิงไปไหนครับลูกนี้ครับแหม โอ้โหตอนนี้ แหมกลับมาแล้วนะครับสนาม อืม แล้ว มาต่อครับจังหวะนี้ยาวยาวกันมาครับเก็บไปได้ ยังไงไหมยังไงไหมแล้ว พิงไว้อยู่ครับพิงไว้อยู่ ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ ทุ่ม เก็บได้ไหม เราไม่ได้ ตั้งกันต่อครับตอนนี้ครับยังไงไปกันต่อไหม เก็บได้ แล้วแล้วแหวกแหวกแหวกไปมือ ให้ดูครับ มาต่อไปยังเก็บได้ พี่แป้ง แป้ง โอ้โหตอนนี้สกอร์ยังไม่มาครับ
เครื่องมันร้อนไหม แสดงว่าเครื่องร้อนแล้วนี่ เขาบอกเขาผ่านผ่าน เพราะว่ามันจะมีข้อความเตือนรอบนี้แสดงว่ามันร้อน
มาต่อครับ ทุ่มกัน ไหมแม่ ได้ มาครับ อุ้ย
พาชนะพาชนะลาว
มา ได้ ยัง ไหนแล้วตอนนี้แล้ว แล้ว แล้วโอ้โห เซฟช่วยชีวิตเลยครับ หากมีสกอร์ขึ้นมานี่ทีมไหนมีสกอร์ทีมนั้นเข้ารอบนะ เออ ต้องบอกว่าทีมไหนมีสกอร์ทีมนั้นเข้ารอบนะฮะ ถูมเข้ามาแล้วบอลแม่จังหวะนี้ฟาวครับ กรรมการได้เป็นฟรีคิกของกระท่อนกระแท่นครับ เป็นฟรีคิกของกระท่อนกระแท่น กระท่อนกระแท่นโยกมาเก็บไม่ได้ มาได้อยู่ครับจังหวะนี้กระท่อนกระแท่นสับ หลอกแล้วจังหวะนี้ยังไม่ได้ เป็นบอลของพี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง เก็บได้อยู่ไหมแล้วยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ ทิ้งไว้ไหมคือหลังก็ไป เก็บไม่ได้เคาะหนึ่งสองเบิ้ลจังหวะนี้ไปครับแม่ มีบอกบอสกี้เคเคจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผู้ กลายเป็นกระท่อนกระแทนครับ เอ มาน้อยๆแต่ต่อยหนักๆเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้หนึ่งศูนย์ครับเป็นกระท่อนกระแท่นครับ ยิงขึ้นนำพี่แป้งจากหนองกุลไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้สกอร์แบบนี้นี่ ถ้าสกอร์แบบนี้นี่กระท่อนกระแท่นนะ จะมีสี่คะแนนเท่ากันเลยครับ โอ้จังหวะนี้
ครับผม ครับผม
มากันต่อครับตอนนี้เอากันไปโอ้ยเกือบไปแล้วครับ เปิดมาจังหวะนี้เก็บไม่ได้ ทิ้งไว้เก็บได้ไหม แทงต่อครับเอาละสิครับแบบนี้เอาละสิครับแบบนี้ โอ้ ไม่จะได้ก็ได้ง่ายครับเอาละสิครับหนึ่งหนึ่งครับเอาละครับจุดประกายความหวังนะครับตอนนี้ เอาละสิครับตอนนี้ความหวังกันแบบนี้ครับ โอ้โหแต่บอกว่ามีความหวังนะครับแบบนี้ครับ แล้วอยู่ที่ว่าสกอร์ต่อไปจะเป็นของใครล่ะครับ พี่แป้งครับพี่แป้งเราขออีกหนึ่งลูกครับ ได้อีกหนึ่งลูกมานี่ จะส่งกระทั่งท่านตกรอบทันทีเลยนะฮะ เอาละสิครับเนี่ยมันสนุกแบบนี้แหละครับถ้า ได้วัดดวงกันหรือว่า วัดกันโดยตรงก็สุดท้ายการเข้ารอบครับมันสนุกแบบนี้นะครับ แล้วจังหวะนี้กระทั่งกระแท่นโมกมา ยังได้อยู่ยังได้ไหมแบบยังไงครับแม่ออกครับ กลายเป็นบอลของ พี่แป้งกับน้องปูนครับพี่แป้งกับน้องปูน เอาละสิครับแบบนี้พี่แป้งกับน้องปูนครับมีความหวังขึ้นมาแล้วครับ พี่แป้งกับน้องปูนจะเล่นยังไง ตูนมาชกทิ้งครับแม่ เอาละสิครับกดดันแล้วครับตอนนี้ครับกระท่อนกระแท่นครับ พลาดไม่ได้เหมือนกันแล้ว พลาดไม่ได้เหมือนกันแล้ว คู่ต่อไปครับทั้งสองสนามเตรียมตัวเลยครับ สนามสองครับใบเฟิร์นครับ พบกับมาเน่อารีนาบีครับในคู่ต่อไปโอ้แย่งเข้ารอบเหมือนกันครับ คู่ต่อไปนะครับใบเฟิร์นกับ มาเน่อารีนาบีครับที่สนามสอง มาชมเกมในสนามหนึ่งกันก่อนครับตอนนี้แล้วโอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแม่กลายเป็นกระท่อนกระแท่นครับสุขสมหวังไปก่อนครับจังหวะนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปตามต่อคู่ต่อไปครับสำหรับสนามที่หนึ่งครับ มีดพี่บึ้มกับมหาราชครับสนามหนึ่งครับคู่ต่อไปครับ มาต่อครับสนามสองครับตอนนี้ สนามหนึ่งเชิญเลยครับมีดพีบึ้มแหนบแท้โคราชครับ กับมหาราชครับสนามหนึ่งครับเชิญครับ ชมสนามสอง
สองตอนนี้ครับแม่ สกอร์ตอนนี้เอาละสิครับ
น้องนทีครับออกนำน้องบีน่าอยู่ใช่ไหมฮะหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นี่ เอาเลยครับไม่แน่ครับ น้องบีน่า
น้องบีน่าทุ่มเข้ามา น้องบีน่า
ยังได้อยู่ครับน้องบีน่าครับ น้องบีน่ามาแล้วยังไงครับ น้องบีน่า
น้องบีน่าน้องบีน่าขึ้นหลังเข้ามายังได้อยู่น้องบีน่าหลอกสวยครับวันนี้
ไม่ผ่านน้องนที
น้องนทีเบาๆต่อเอาครับน้องนทีน้องนทีมาน้องนทีน้องนทีไหลเข้าซ้ายแล้ว แล้วไหลกลับคืนหลังมาไม่ได้วันนี้ครับยังไงต่อยังไงต่อแม่ไม่ผ่านวันนี้ครับแม่ ยกไป ลึกเลยครับ
เออไปเข้าทางผู้ รักษาประตูของน้องนทีครับ ตอนนี้ เราจะมันกันทุกจังหวะครับตอนนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห สนามหนึ่งครับมีปีเบิ้มแพ้โคราชครับกับมหาราชครับในสนามที่หนึ่งครับ พร้อมนะครับ มีพี่เบิ้มแพ้โคราชครับกับมหาราชครับสนามที่หนึ่งครับ เชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้น้องนทีน้องนที น้องนทีมา ได้ครับตัวนี้ เอาละครับได้ไหม
ยกมาแล้ว ทิ้งไว้น้องนทีมองข้างหน้า ไหลเข้ามาด้านในไหลเข้ามาด้านในแล้วไหลกลับคืนมาโดนแย่แล้วแบบนี้ครับยังปั๊มได้ ยังปั๊มได้ ยังไปได้ครับน้องนทีครับ
น้องนที
ยิงไกลจังหวะนี้ครับยังเข้าทางเรื่องของน้องนที
น้องนที
ข้ามเปลี่ยนฟากเปลี่ยนฝั่งครับ
เปลี่ยนฟากเปลี่ยนฝั่งไหลกลับไป เก็บได้ไหม ยังได้อยู่แล้ว
ระวังครับระวัง ฟาวครับจังหวะนี้ครับ
กรรมการให้เป็นฟาว กลายเป็นฟรีคิกครับของน้องนทีครับ เอาละครับจังหวะแบบนี้ครับจะเล่นยังไงครับจะเล่นยังไงกับจังหวะแบบนี้ จะเล่นยังไงกับจังหวะแบบนี้ของน้องนาทีโอ้โห เล่นไปแล้วลง
ลงไม่ได้
ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ เอาละครับจังหวะแบบนี้ครับ เริ่มนะครับทุกทุกท่านและทุกทุกทีมครับทีมงานฝ่ายจัดเรามีน้ำแข็งไว้บริการนะครับตรงกลางนะฮะสามารถมาได้เลยนะครับน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งที่ฝ่ายจัดเรานะครับเรามีให้นะครับมาตัดได้เลยครับถังสีน้ำเงินอยู่กลางสนามเรานี่ครับอยู่ตรงเต็นท์ช้างนะฮะ สนามหนึ่งโอ้สนามหนึ่งสักครู่ใช่ไหม โอเคครับสนามหนึ่งเรามีการรดน้ำก่อนสักครู่นะเดี๋ยวไปดูสนามสองนะตอนนี้ สนามสองมา แล้วมา แล้ว แล้วพี่ แล้วพี่ สุดยอดครับตอนนี้ บรรยากาศแบบนี้ครับแม่ สนามหนึ่งตอนนี้เรารดน้ำชุ่ม นิดๆครับเพื่อให้มันเป็นไม่เป็น น้องมีน่า น้องมีน่า น้องนาที น้องนาทีน้องนาทีมาแล้วแต่จังหวะนี้น้องมีน่า
สับตัวออกมาไกลครับแล้ว แล้ว
แม่เสียบอลไปแล้วจังหวะนี้ครับ
กูดู
ระวังระวังจะหายลูก
ไม่รู้แหงเป่าเลยพี่
ได้ กลายเป็นบอลทุ่มครับ
วันนี้ยาวมาครับแล้วเปิดมาเป็นน้องบีน่า
น้องมีน่าเก็บได้ น้องมีน่าต้องการอย่างน้อย
สองประตูแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โหกดดันกันแน่นอนครับ ถึงตรงนี้ ส่วนสนามหนึ่งที่ต่อไปนะฮะมีทีเด่นกับมหาราชนะฮะ ในเวลาเราจะเปิดเรียบร้อยรอกันสักครู่ครับกับการแข่งขันนะครับ
คู่ต่อไปสนามสองนะครับ
คู่ที่หกนะครับ
ไปเฟิร์พบกับ
มานี่อารีนาบีครับวัดกันเข้ารอบตรงตรง ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ น้องบีน่า น้องบีน่านี่ ไม่ได้จังหวะนี้ครับ ถือว่าสวยครับตอนนี้ครับ
ต่อครับ น้องบีน่าน้องบีน่าโอ้
ข้ามคานครับจังหวะนี้ครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับ เอาเลยครับมาใหม่ แถงมาต่อครับ
ยิง
โอ้โห เฉียดเสาไปนิดเดียวจังหวะนี้ครับสำหรับน้องที โอ้โหเกือบไปแล้วครับแม่ จังหวะแบบนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหตอนนี้นี่ ต้องลุ้นกันยาวๆแล้วครับ โอ้โหแล้ว มาได้สกอร์นี้ครับ สำหรับน้องนที กลายเป็นเรื่องนะครับน้องบีน่าตอนนี้ โอ้โห มาต่อครับ สนามสองคู่ต่อไปนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ น้ำรอรอในสนามสอง คู่ต่อไปสนามสองจะเป็นคู่ที่หกครับจะเป็น ใบเฟิร์นกับมานี่อารีนาบีครับ
สนามหนึ่งครับคู่ที่หกครับเชิญเลยครับตอนนี้ครับ
มีพี่เบิ้มกับมหาราชครับเชิญครับ แม่
ยิง
โอ้โห ไปไกลแล้วตอนนี้ครับ เดี๋ยวสนามสองนะเดี๋ยวจบคู่นี้ปุ๊บเดี๋ยวรอทำการลงสนามให้สักครู่นะ
สนามหนึ่งเชิญเลยครับ สนามหนึ่งเชิญเลยครับมีพี่เบิ้มกับ
มหาราชครับ แล้วโอ้โหกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับในสนามที่สองครับ แม่กลายเป็นน้องนทีเอ็นพอครับ เอาชนะน้องบีน่าเอ็กช่างหนึ่งไปเลยไปได้สองครับแม่ สนามสองครับเชิญเลยครับรดน้ำก่อนสักครู่ครับลดเลยครับลดเลย สนามสองลดเลยครับอ่าลดแล้วก็ไปทำการแข่งขันด้วยใบเฟิร์นกับมานี่อารีนาบีครับ
ครูดิวรีบไปไหนครับวันนี้ครับ ไม่พร้อมเลยใช่ไหมวันนี้